อาจจะมีแมลง ไปตอมทำให้เกิดตาอักเสบ น้องแสนชัยก็มีอาการน้ำตาไหลข้างเดียวก็เลยมารักษาจนตอนนี้นะคะก็ยังต้องมาหาคุณหมอจนกว่าจะหายดี โอ้โหทุกท่าน <laughs> เป็นอย่างไรกันบ้างคะฝนตกเหมือนกันไหมฝนที่ตกทางโน้นนะคะหนาวถึงคนทางนี้ สงสัยจะตกทุกที่ เดินเร็วมาก <laughs> แสนชัยอาจจะตกใจเสียงฝน งาเปล่งประกาย พิทุร้องละพิทุร้อง คุณแอรินบอกตอนนี้ไม่ได้กินยาแล้วล้างตาอย่างเดียวสามเวลาเหมือนเดิมค่ะ ดีจังอยู่ตรงนี้ก็ได้เห็นแสนชัยด้วย จังหวะดีนะคะเหมือนศักดิ์สุรินทร์เขาเรียกหาน้องแสนชัยเร็วๆเดี๋ยวฝนตกเปียก <laughs> วันนี้มาเอง มาโรงพยาบาลเองคนเดียว คุ้มไหมน่ะ ล่มคุ้มไหมน่ะ เก่งมากนะคะเด็กน้อยมาโรงพยาบาลเอง นี่ เราไม่มีที่อยู่นะคะเราก็อยากไปหาน้องเหมือนกันเดี๋ยวเราซูมกลับ วันนี้เอาตอดไม่มานะคะ <laughs> มาถึงก็ต้องหาเสบียงให้น้อง มีคนสงสัยว่าเชือกนี้ใช่แม่ของภูพิงไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่เหรอคะอ๋อกำไรเงินเหรอ
ครับ
แม่กำไรเงินนี่เอง ใช่แล้วนะคะ เอาไปดูใกล้ๆได้ เดี๋ยวเราขอไปดูแสนชัยเดี๋ยวเรามาหาค่ะขอบคุณค่ะสรุปว่าเป็นแม่ของน้องภูพิงจริงๆนะคะแม่กำไรเงิน ไปหาแสนชัยดีกว่า มาคนเดียวได้แล้วเหรอตอนเนี้ย กล้วยสุกไม่ทันโอ้ยดูผมลูก พอดีขนยาวกันหนาวได้เยอะ <laughs> นี่คือสภาพคนที่กางร่มมา <laughs> ขอเพิ่มครับ ผมขอกล้วยเพิ่มครับ ตาเหลือก วันนี้ทำไมคมแสนไม่มาด้วย
แสนนั่นมาช่อง
อ๋อจะมาช่วงเย็น
เดี๋ยวเข้ามาเข้ามา เอาช่วยทำ
ของแท้นะคะแสนชัยของแท้ตาโปน ช้างที่นี่เวลามาหาหมอต้องเดินข้ามคลองค่ะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เส้นกั้นระหว่างพื้นมันไม่ได้ลึกมากนะคะมันเป็นแค่น้ำที่ปริ่มขึ้นมาช้างก็เดินได้ไม่ได้ท่วมเยอะมาก แสนชัยตัวโตกับออตตอสนะคะ ออตตอสไม่รู้เขาโตขึ้นบ้างหรือเปล่า รู้สึกว่าตัวจะเล็ก กว่าพี่ไอกว่าน้องๆ คำโทรศัพท์ดูว่าโทรศัพท์เปียกหรือเปล่า <laughs> เปียกคนก็เปียก เชียงใหม่สารพีแดดออกโอ้โห ฝนตกไม่ทั่วฟ้านะคะ กางร่มขี่ช้างเก๋ๆกางเอาเก๋ๆค่ะไม่ได้กางเอา แห้ง เขาบอกถ้ากางแบบนี้ไม่ต้องกางก็ได้ <laughs> กางแล้วเปียก คันคัน เด็กอ้วนคัน เวลาเขาตัวเปียกเขาก็จะคันนะคะ เราจะล้างตาละ วันนี้นิ่งๆนะ <laughs> อันนี้จะหลับหรือเปล่า อ๋อที่ร้องคือร้องห้ามไว้ก่อนว่านี่กล้วยพี่นะคะ สุดท้ายก็ต้องแบ่งให้น้อง เดี๋ยวตอนนี้กี่โมง เดี๋ยวเราแวะไปหาแม่กำไลของน้องภูพิงนะคะแล้วก็น่าจะ ได้เวลาจบไลฟ์พอดีเดี๋ยวเราไปจบกันที่แม่น้องภูพิงหรือแม่กำไลเงินนะคะ โอ้ หวีหนึ่งนะคะก่อนกลับเรียบร้อยครับบ๊ายบาย ส่งแสนชัยกลับ โรงเรียน แสนชัยเจ็บตาค่ะเจ็บตาข้างซ้าย ก็เลยมา หยอดตามาล้างตา ที่โรงพยาบาลช้างนะคะ นี่ ตัวนิดเดียวแต่อ้วน <laughs> แม่กำไรเงินนะคะ
ใบเฟิร์นตัวได้ประจำไว้อ่ะ
สัญญาจ้าง
แต่จ้างละ กู้เงินมาได้เลยหรอ
เมื่อกี้ทูน่าจะสลึมสลืออากาศดีนะคะ แล้วก็สบายจากการที่คุณหมอนวดด้วย ทูไม่กางหูแสดงว่าคุ้นเคยกับเด็กน้อย น่าจะมาบ่อยแล้ว คุณแม่อลินบอกว่าแสนชัยไม่ชอบตอนเข้าไปข้างใน ตอนกินยาเลยงองแงให้คมแสนมาส่งนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มเก่งขึ้นละ ใช่ วันนี้ฝนตกอดไปเจอพี่แก้วเลยนะคะ เดี๋ยววันหน้าวันตา เดี๋ยวพาไปจุดแรกเลย ตอนแรกตั้งใจจะไปเหมือนกันนะ แต่ฝนตกขวางไว้ก่อน แล้วก็เลยต้องแวะที่โรงพยาบาลช้างแทน ตู้กับข้าวเอื้ออาทรนะคะ ใครมาก็ต้องเปิดแน่นอน และที่สำคัญศักดิ์สุรินทร์ก็ยืนมอง <laughs> ยืนมองน้องๆ แม่พังกำไรเงินจากแม่แตงเชียงใหม่นะคะ แม่ของพลายภูพิงหรือพลาย ตะวัน ซึ่งตอนนี้มีอาการท้องอืดก็เลยมารักษาที่โรงพยาบาลช้างที่นี่นะคะ ดูแล้วน่าจะอาการดีขึ้นเพราะว่ากินหญ้าได้ดี กินหญ้าสดๆเป็นต้นเลย ตาแป๋วเชียว เอาละค่ะทุกท่าน เดี๋ยวเรา รู้สึกว่าฝนจะหยุดตกละ เดี๋ยวเราไปทำตามสัญญากันดีกว่า จะพาทุกท่านกลับไปที่ช้างชรานะคะ แล้วก็ไปป้อนอาหารอีก6ตะกร้าที่เหลือ ไปกันต่อ <laughs> ทางไหนดี ไปทางนู้นก็ได้เนาะ ไปแล้วนะแม่กำไรหายไวๆ <laughs> ทำไมมันมาอีกอะ
ฝนตกแล้วใบเฟิร์นยังไม่ได้กลับ
ฝน ว่าจะไปว่า
ไปนั่งโต๊ะก่อน
โหวันนี้เหมือนแบบ ฟ้าฝนกลั่นแกล้งมากๆ สิ้นคำพูดว่าจะไปต่อปุ๊บ ไม่ได้ไปแล้วล่ะค่ะ ไม่ได้ไปแล้วจริงๆ อุตส่าห์จะไปทำตามสัญญาป้อนอาหารผ่านไลฟ์นะคะ อีก6ตะกร้าที่เหลือ แต่ฝนก็มาอีกรอบนึงแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงก็คงต้องให้หลังไลฟ์นะคะ ท่านที่ โอนค่าอาหารมาให้แล้ว แต่ยังไม่ได้ให้ผ่านไลฟ์ขออนุญาตให้หลังไลฟ์นะคะ ไปไม่ได้จริงๆ รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ท่านเป็นห่วงนะคะ สำหรับทุตอนนี้คุณหมอก็นวดอยู่นะคะ ยังไม่อยากไปรบกวน <laughs> ถ้าไปเจอที่กลางทางแน่นอนจริงๆ ในเมืองไม่ตกเหรอคะ แค่ครึ้มๆ เพราะว่าเขาตกอยู่แค่ที่นี่อะค่ะ รู้สึก อย่างบางครั้งเวลาที่ตกที่ศูนย์ช้าง แค่ห้างฉัตรก็ไม่ตก มันเป็นระยะทางที่เหมือนแบบใกล้ๆนะ ตกเฉพาะที่ ตกไม่ทั่วฟ้า วันนี้ไม่ได้ไปดูส้มจุกนะคะ ไปสัมภาษณ์พี่ควานดีกว่า <laughs> ไหนๆก็ไม่ได้ไป พี่คะ อ๋อ คุยกันอยู่ไหม พอดีอยากถามว่า อันนี้แม่ของภูพิงใช่ไหม แล้วเขาเวลาเขาอยู่ปางเขาเจอกันไหมคะ
ใช่ครับ
เขาได้มาเจอกันไหม
อ่าถึงว่าไม่ค่อยนั่นเจอเพราะว่ามันแยกงานกันเนาะ
แยกงานกัน
แยกงานกันคนละที่แล้วครับ
แล้วมีโอกาสเจอกันไหมคะ
ก็มีครับ
จำกันได้ไหม
ก็จำได้อยู่ครับ
จำกันได้อยู่เนาะอ๋อ
ครับ
โอเค พี่ก็คืออยู่กับแม่กำไรเงิน ตั้งแต่เขาอยู่ที่นู่นที่สุรินทร์
เพราะว่าผมตั้งแต่ปางขึ้นมาเนาะที่มาตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณที่ปางเมแสงแล้วประมาณ7 ปีเนาะครับเนาะ
7 ปี
แล้วผู้พึ่งก็ผมเอาคน ส่งท่านออกมานะครับ
อ๋อเขาผสมกันอ๋อโอเค
ครับ
ก็อยู่กับแม่กำไรเงินเนี่ยแหละอ๋อ
ครับเพราะว่าก่อนที่เขาอยู่ได้ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ใหม่นะครับเนาะตอนนั้นผ่มก็เลี้ยงไว้ถึงแม่ถึงลูกนะครับเนาะ
อา อ่าแต่พี่ก็คืออยู่กับแม่กำไรเงินแบบคุ้นเคยกันดีละ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ชื่อพี่อะไร
ผมชื่อพี่หมองครับ
พี่หม่อง
ครับ
พี่หม่อง
ครับ
ขอบคุณสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเนาะ
ค่ะ
ชื่อพี่หมองนะครับเนาะ
ค่ะ อันนี้มาอยู่กี่วันแล้วคะมารักษากี่วันละ
ประมาณอาทิตย์เนี่ยครับบางวันผม
อาทิตย์ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
จำว่า
อาการเขาเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับเริ่มกินหญ้าเริ่ม
เพราะว่า
ดีขึ้นแล้ว
แต่ก็กินหญ้าได้ดีเนาะ
ครับ
ถ่ายออกหรือยังคะ
ถ่ายแล้วครับ
ถ่ายแล้วเนาะ สัญญาณที่ดีคือการกินหญ้านะคะ <laughs> ควานบอกน่ารัก ใช่ปางแม่แตงในส่วนใหญ่ช้างก็จะทรงนี้นะคะอ้วนๆ
จ้าง
<laughs> นึกถึงยายอะไรนะยายบุญมา
ยายบุญมา
ยายบุญมาที่ผมยาว
เพราะว่าจ้างอันดับหนึ่งของปางช้างแม่แตง
ๆ ใช่ รู้จักเชือกเดียว อย่างแม่กำไรนี่เขาทำหน้าที่อะไรอะคะอยู่ที่ปาง
อยู่จะเป็นแผนก สยังครับ
นะนั่งชมธรรมชาติ อายุเขาเท่าไหร่อะคะ
37
โอ้37อยู่เลย ว่านายังเด็ก โอเคฝนไม่ตกก็ไม่ต้องไปค่ะโอเคไม่ไปแล้ว <laughs> เหมือนฝนมาห้ามฝนกลัวจะไปนะคะ พอเราไม่ไปก็โอเคฝนหยุดละ ตุย
จับได้ครับแต่
อ๋อ ค่ะเกรงใจตอนนี้มาไม่ได้มาคนเดียวก็เลยเกรงใจ <laughs> ช่วงท้องเขาควานเขาไม่ค่อยให้เข้าใกล้ช้างค่ะ <laughs> ส่งคิ้วอ้วนป้อมส่งคิ้ว แม่น้องภูพิงค่ะแม่กำไรเงินนะคะ ก็ตอนนี้ท้องอืดก็เลยมารักษาที่โรงพยาบาลตอนนี้ก็อาการดีขึ้นค่ะเพราะว่ามารักษาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งละตอนนี้กิน หญ้า กินอาหารได้ดี เพื่อนกำไรเงินอายุ30 <laughs> น้องภูพิงฉลาดน่ารักมากๆจริง เป็นดาว TikTok นะคะ ใครอยู่ตรงนั้นอ่ะอันนั้น ใครน่ะพี่แกน
ไม่เห็น
ไม่เห็น เขาช้างป่วยปะ
อ๋อช้างป่วย ช้างที่มาจากสุโขทัย
เป็นอะไรมาเขาไปอาบน้ำเหรอ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ มาไปเอาน้ำ
เหรอ ช่วงนี้ช้างป่วยมาเยอะเนาะพี่เนาะ
ใช่ อันนี้ฉี่เป็นเลือด
อาชีพเป็นเลือด
เชือกนี้ฉี่เป็นเลือด
ชื่ออะไรนะพี่
อันนี้อะไรไม่รู้ครับไม่ลืม
<laughs> อันนี้เขาไปอาบน้ำเหรอคะปกติคือเขาไปอาบน้ำข้างล่างเหรอ
ใช่ ใช่เขาเอาไปผูกนู้นนะ
อ๋อ
คอกช้างน้อยน่าจะเอาไปทำน่าจะเอามาเข้าหลัก
ตัวเปื้อนโคลนเชียว อุ๊ยไปดูดีกว่า
ไปดูลาดไปเบิร์นค่อยๆได้ลื่น
จ้าขอบคุณค่ะ
ยากเป็นลื่นเลย
เดินตรงหญ้าดีกว่า
ยากกว่า
เห็นแอดกำนันเคยเล่าให้ฟังบอกว่ามีช้างชอบมาอาบน้ำอยู่ตรงสระหน้าโรงพยาบาลช้าง เราก็อยากเห็น ตอนนี้เราเห็นแล้วนะคะ เราก็เลยอยากไปดู เป็นช้างจากสุโขทัยมารักษาเพราะว่าฉี่เป็นเลือด ช่วงนี้เคสก็เยอะอยู่นะคะ ช้างมารักษา เห็นหน้าแปลกๆเยอะเลย อาบน้ำ เพราะว่าหลักที่เขาอยู่อะค่ะ มันจะอยู่ข้างๆกับน้องแสนหวานเนาะที่จะเป็นหลักโล่งๆ ไม่ได้เป็นคอก แล้วทีเนี้ยมันจะเป็นดิน เขาก็เลยจะเลอะง่ายๆนะคะดูสิ อ๋อ เอ็นดู บรรยากาศดีจริงๆค่ะ ขออนุญาตถ่ายทอดสดนะคะ ช้างชื่ออะไรอะคะ <laughs> พี่คะ ช้างชื่ออะไรคะ อาจจะฟังไม่ออก โหบรรยากาศ มีนัดตุลากันใช่ไหมเอ่ยนะคะ มีการถามว่าพร้อมกันไหม ช่วงที่เขาอยู่บริเวณหลักนะคะ อาจจะเป็น พื้นที่มันนิ่มแล้วก็ดินเป็นสี ส้มๆ ก็เลยจะเลอะหน่อยนะ อาบในอ่างแบบเนี้ย สะอาดดี นี่อยากให้ชม ช่วงนี้ก็คงเป็นอุปสรรคกับการที่หลายท่านต้องมาท่องเที่ยวนะ ชื่อบุญใช่ไหมคะคุณบัว โอเค เราคือผู้ไม่รู้ตลอดกาล